ตำนานเสียงเคียวในคืนเกี่ยวข้าว ทุกปีเมื่อถึงคืนเกี่ยวข้าว ชาวบ้านห้วยเมฆต่างรู้กฎข้อหนึ่งดี ห้ามเกี่ยวข้าวหลังเที่ยงคืนเด็ดขาด เพราะมีตำนานเล่าว่า กลางทุ่งเคยมีหญิงสาวถูกสามีฆ่าตายด้วยเคียวเกี่ยวข้าว แล้วถูกฝังไว้ใต้คันนา ตั้งแต่นั้นเวลาคืนเกี่ยวข้าวมาถึง ใครอยู่กลางทุ่งหลังเที่ยงคืนจะได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบว่า ช่วยฉันเกี่ยวด้วย เลือดฉันยังแห้งไม่หมด แต่ปีนี้เด็กหนุ่มชื่อบอยอยากอวดเก่ง คิดว่าเป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก เขาจึงแอบไปเก็บรวงข้าวคนเดียวตอนดึก หวังขายเพิ่มและอัดคลิปลงโซเชียล พอเขายกเคียวขึ้น ทุ่งที่ควรจะเงียบกลับมีเสียงแกรก แกรกคล้ายมีใครเกี่ยวข้าวคู่กับเขา ทั้งที่เขาอยู่คนเดียว บอยเริ่มขนลุกรีบถ่ายคลิปส่องไปรอบๆ แต่ในกล้องกลับเห็นผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อม่วงซีดนั่งอยู่บนคันนา กำลังใช้เคียวเกี่ยวหญ้าช้าๆ เหมือนลากเลือดไปกับพื้น บอยหันหลังไปดูจริงๆ แต่ไม่มีใคร แล้วเสียงผู้หญิงกระซิบดังจากข้างหู เกี่ยวไม่สวยเลยนะ ให้ฉันสอนไหม ทันใดนั้นมือเย็นเฉียบก็คว้าแขนเขา และเคียวอีกเล่มที่ไม่ได้มาจากเขา ค่อยๆวางลงบนคอของเขา คลิปสุดท้ายที่ถูกพบในมือถือ มีแค่เสียงบอยกรีดร้องและเสียงเคียวเฉือนดังแคร้งขาดหาย รุ่งเช้า คนในหมู่บ้านพบข้าวที่เขาเกี่ยวไว้ กองเป็นรูปคนนอนเหยียดยาว และบนคันนามีเคียวเก่าๆวางทับอยู่หนึ่งเล่ม เล่มเดียวกับที่ต้องคำสาปของหญิงสาวในตำนาน